ก่อนที่จะไปดูคลิปของแครอทนะครับ ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้แครอทด้วยนะครับ ยี่ มารับชมคลิปกันเลย
อืม ต้องตื่นอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่อยากจะตื่นเลยแฮะ แต่ก็เอาเถอะ เพราะว่ายังไงตอนนี้ <laughs> ฉันก็ได้ไดมอนด์คิงมาแล้วไงล่ะ ต่อไปนี้ ทุกอย่าง บนโลกใบนี้ ก็จะต้องเป็นของฉันเพียงผู้เดียว <laughs> ฉันละเบื่อเต็มทีแล้ว กับการเสแสร้งเป็นคนดีน่ะ ฉันจะจัดการทุกคนให้หมด <laughs> แต่ก่อนหน้านั้น ฉันต้องตามล่าตัวคุณแชมป์ ลุงแซนดิสก่อนสินะ อืม โอเค แค่นี้ฉันก็ได้ไม้ละ ฉันขอทำเรือ และตามไปเลยดีกว่า คิดถึงจังเลยนะ บ้านหลังเนี้ย ที่ฉัน เคยอยู่กับเจ้า บอดนั่น ใช่ เจ้าพลนั่นแหละ มันต้องเรียกว่า เป็นความทรงจำที่ดี หรือเรียกเป็น ความน่าเบื่อดีล่ะ เอาเถอะ ถ้ายังไง ฉันขอทำเรือก่อนแล้วกัน ฉันจะได้ไปตามล่า สมุนหรือใคร ที่จะมาช่วยงานให้ฉันลุล่วงได้ อืม คุณแชมป์ ผมขอโทษนะ แต่ยังไง คุณก็ต้องตาย <laughs> สร้างเรือดีกว่า อืม ป่านนี้ทุกคนจะโดนฆ่าตายกันไปหมดยังนะ คุณแชมป์จะเป็นยังไงแล้วเนี่ย อยากเห็นจังเลย ไม่ว่าจะเป็นลุง ปาคุม เออเหรอ ป่านนี้ พวกนั้นน่าจะโดนฆ่าตายไปให้หมด ได้แล้วนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ อยากเจอจังเลยคุณแชมป์ งอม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  ว่าก็ว่าเถอะ ถ้าคุณแชมป์ยังมีชีวิตอยู่เอาไงดีล่ะเนี่ย ไม่ได้การ หืม หืมกระจอก หืม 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 เสียเวลา เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ หืมเมื่อกี้ฉันคงหูฝาดไปเอง อืม ว่าแต่ นั่นเมืองอะไรน่ะ อืมแต่ช่างเถอะ ยังไงก็ไม่ได้อาบน้ำนานละ ขออาบน้ำหน่อยดีกว่า เฮ้ย น้ำอุ่นดีจริงๆ เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ ไป เฮ้ย มานี่สิหนอน เฮ้ย เอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ย กระจอก อืมอืม อืม อืม ฮึบ ตายซะ เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดฉันมีไดมอนด์คิงนะ นายต้องฟังฉันสิ ใช่แล้วอย่างนั้นแหละ เอางี้งั้นเรามาตกลงกันดีกว่า ถ้านายจัดการ คุณแชมป์กับลุงแซนดิสได้แล้วก็ ฉันจะตกรางวัลให้อย่างงามเลย โอเคไหม งั้นนายไปกับฉันหน่อย ดีมาก <laughs> คุณแชมป์ตายแน่ๆ ไป ว่าแต่นายพูดได้ไหมเนี่ย อ้าวพูดไม่ได้ซะงั้น ตัวก็เป็นหนอนอยู่ทะเลทรายเนี่ยนะ แต่ก็ช่างเถอะ อย่างน้อยฉันเอาแกไปด้วยจะจัดการคุณแชมป์ง่ายขึ้น มา ตามฉันมา ไหนขอดูสิ นายทำอะไรได้มั่ง อืม เอาไว้ฉันรอดูผลงานของนายดีกว่า ไป ไปได้แล้ว เสียงดังเนอะ ตัวแกเนี่ย อืม ฉันอยากจะรู้จังเลย ว่าตอนนี้เขาไปเมืองไหนแล้วนะ เออ ใช่ ว่าแต่แกเห็นพวกมนุษย์เดินทางมาทางนี้กันบ้างไหม อืม ไม่เห็น ไม่เป็นไร ช่างเถอะ อืม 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 เอาแครอทไหม เพื่อหิว ไม่เอา แกกินอะไรเป็นอาหารวะเนี่ย กินคน โอเค ดีนะเนี่ย ฉันเป็นแครอท นายเลยไม่กินฉัน เพราะฉันเป็นแครอทยังไงล่ะ <laughs> นายทำได้ดีมาก อืม โอเค เดี๋ยวถ้ายังไง นายไปทางนั้นก่อนเลยนะ ฉันมีลางสังหรณ์ว่า คุณแชมป์ต้องอยู่ทางนั้น นายไปจัดการฉันให้ก่อนเลย จัดการให้ฉันก่อนเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หึ หึ ตายแล้วเหรอ เอ้า เจ้าหนอนไปไหนแล้วเนี่ย อืม ทำงานไวจริงๆ หึ ไป ฉันก็นั่งเรือไปดีกว่า แล้วเจอกันนะครับ คุณแชมป์ <laughs>